สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำการทำเว็บแอปสวยๆนะครับ ตามคลิป YouTube นี้เลยนะครับ Vertical Side Navigation Bar นะครับ ในคลิปนี้เขาจะใช้ HTML CSS แล้วก็ JavaScript นะครับ เป็นแบบเมนูด้านข้างนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เราจะเอามาทำเป็นเว็บแอปได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะมาที่ Google Drive นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ใหม่ แล้วก็ไปเพิ่มเติม จากนั้นไปที่สคริปต์ของ Google App ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่โครงการไม่มีชื่อคลิกครับ แล้วก็ตั้งชื่อโครงการขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็นเว็บแอป sidebar นะครับ จากนั้นกดปุ่มเปลี่ยนชื่อครับ เสร็จแล้วฟังก์ชันแรกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รหัส .gs หรือ code.gs เนี่ยนะครับ ให้เปลี่ยนเป็น do get ครับ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการ return นะครับ เป็น html service นะครับ create template นะครับ from file แล้วก็เปิดวงเล็บขึ้นมาใส่ single quote นะครับ ตั้งชื่อว่า index ครับ แล้วก็ dot evaluate ครับ วงเล็บเปิดปิด เสร็จแล้วกดปุ่ม enter ลงมา dot อีกครับ add meta tag นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมา แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดนะครับ มา copy viewport Ctrl C Ctrl V เข้าไปครับ เอา cursor ไว้หลังสุดกด enter ลงมานะครับ คลิกนะครับ ใส่จุดเข้าไปนะครับ แล้วเลื่อนมาล่างสุดนะครับ set x frame option mode นะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมาเลื่อนมาล่างสุดอีกครั้งหนึ่งครับ copy html นะครับ มาจนถึง allow Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ ถ้ามัน Copy เกินก็ลบออกนะครับ แบบนี้โอเคนะครับ ถ้าไม่มีหยักจักสีแดง แปลว่าเราทำถูกเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ครับ เนี่ยโอเคนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน do get ที่เราจะต้องทำประจำเลยเวลาเราจะทำเว็บแอปนะครับ จากนั้นกดบวกครับ แล้วก็ไปที่ HTML ครับ ตั้งชื่อ index ครับ index กดปุ่ม enter ครับ แล้วก็ลบโค้ดทั้งหมดทิ้งได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับกลับมาที่นะครับเว็บนี้นะครับYouTube ตัวนี้เดี๋ยวผมแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ท่านก็เลื่อนมาด้านล่างไปที่แสดงเพิ่มเติมนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ exercise file here นะครับ GitHub ตรงนี้แล้วก็คลิกไปที่ GitHub เขาเลยครับ แล้วก็จะเห็น index pic แล้วก็ style นะครับ เราก็ไปที่ index ก่อนครับ พอคลิกเข้าไปที่ index นะครับ ไปที่ raw ครับ Ctrl A Ctrl C นะครับแล้วค่อยกด back ครับ จากนั้นนะครับกลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ มาที่ index Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นกดบวกอีกครั้งหนึ่งครับ HTML ครับ ตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อเป็น CSS นะครับ กดปุ่ม Enter ครับ แล้วก็นะครับลบทิ้งหมดเหมือนเดิมครับ จากนั้นนะครับพิมพ์คำว่า style ลงไปนะครับ แล้วก็ slash style นะครับ แบบนี้ครับ เอาเคอร์เซอร์ไว้ตรงกลางครับ ค่อย enter ลงมาหนึ่งครั้งครับ จากนั้นกลับไปที่นะครับ GitHub ครับ คลิกลงมาที่ vertical side นะครับ navigation bar ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ style.css ครับ คลิกไปที่ style ครับ จากนั้นไปที่ raw ครับ Ctrl A Ctrl C จากนั้นกลับมาที่ style ของเรานะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่นะครับ index ครับ แล้วเลื่อนขึ้นมาบนสุดนะครับ โค้ดของเขาเนี่ยนะครับเขาจะลิงก์ style css จากไฟล์นะครับ จากไฟล์ style css นะครับ แต่ของเราเนี่ยมันจะลิงก์จากไฟล์ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะเปลี่ยนคำสั่งบรรทัดนี้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการนะครับผมก็จะนะครับพิมพ์เครื่องหมาย question mark เข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็ asterisk นะครับ เท่ากับนะครับเคาะวรรค question mark แบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วกลับมาที่รหัส .gs นะครับ แล้วก็พิมพ์ html service ขึ้นมาแบบนี้ครับ dot ครับ create html output from file ตรงนี้ครับ เปิดวงเล็บขึ้นมาครับ ใส่ single quote เข้าไปพิมพ์ css ลงไปครับ เอาเคอร์เซอร์ไว้ข้างหลังวงเล็บ dot get content ครับ แบบนี้ครับ วงเล็บเปิดปิดอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นคลุมบรรทัดนะครับ กดเมาส์ลากคลุมทั้งหมดนะครับ คลิกขวา cut เลยครับ ตัดนะครับ หรือ Ctrl X ก็ได้ครับ พอตัดคำสั่งนี้ก็กลับมาที่ index ครับ แล้วเอามาไว้บรรทัดที่ 6 ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ Ctrl V ลงไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ แล้วก็มาที่การทำให้ใช้งานได้ตรงนี้ครับ เมนูแรกเลยนะครับทำให้ใช้งานได้รายการใหม่คลิก มาที่รูปฟันเฟืองนะครับ ไปที่เว็บแอปครับ พอคลิกที่เว็บแอปเสร็จมาที่ฉันเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนเป็นทุกคนครับ คลิก คลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วรอสักครู่ครับ ในขณะที่รอการทำเป็นเว็บแอปนะครับ เราสลับมาที่ GitHub ของเรานะครับ กด back ครับ แล้วก็คลิกตรงเมนู vertical sidebar ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วมาที่ pick ครับ จากนั้นเราจะเห็นตัวอย่างรูปนะครับ คลิกขวาที่รูปครับ คัดลอกที่อยู่รูปภาพครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้ที่อยู่รูปภาพเสร็จนะครับ เราก็กลับมาที่สคริปต์ตอนนี้ได้ลิงก์เว็บแอปมาเรียบร้อยนะครับ ให้กดเสร็จสิ้นไปก่อนครับ จากนั้นนะครับ คลิกการทำให้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งไปข้างล่างสุดครับ การนำการทดสอบไปใช้งานนะครับ คลิกเลย แล้วเราก็จะได้ลิงก์ทดสอบตัวนี้ แล้วคลิกที่ลิงก์นี้ครับ เพื่อจะเปิดเว็บแอปดูขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมย่อลงไปอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมันยังไม่มีรูปนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาโค้ดไปใส่ครับตรงนี้นะครับ กลับมาที่นะครับสคริปต์ของเราครับกดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ แล้วมาบรรทัดที่ 18 นะครับ imgsrc นะครับ ให้เรานะครับลบคำว่า pic.i png ตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วนะครับ Ctrl V นะครับลิงก์ที่เราก๊อปที่อยู่มาเมื่อสักครู่นี้เข้าไปแทนนะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ บันทึกเสร็จนะครับมา refresh อีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้นะครับเป็นภาพโปรไฟล์ขึ้นมานะครับ หรือถ้าเราอยากใส่เป็นภาพของเราเองนะครับ เราก็จะต้องทำการอัปโหลดนะครับอัปโหลดไฟล์ไปเตรียมรูปโปรไฟล์ของเราเข้ามานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการอัปโหลดนะครับ กรณีที่นะครับเราอัปโหลดขึ้นมาโดยใช้ Google Drive เนี่ยนะครับรูปภาพที่ 9 ภาพนี้นะครับภาพที่ 9 ให้เราใช้วิธีการคลิกขวาที่รูปนะครับไปไหนแล้วตรงนี้เนาะเอาหลุดอีกแล้วนะครับ ข้อมูลเยอะนะครับ ก็จะไล่หานิดนึงนะฮะแวบๆแล้วก็หลุดลงไปแวบๆแล้วก็หลุดลงไปโอเค ยังไม่ได้อีกมัน refresh หน้าจออยู่ครับมันไล่มาเรื่อยๆโอ้โหนะครับ จนกว่ามันจะนิ่งนิ่งละคลิกขวาครับ รับลิงก์ครับวิธีนี้ต้องให้รับลิงก์ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับเขาเรียกว่าแชร์ให้เป็นสาธารณะนั่นเองนะครับ จากนั้นคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ กรณีที่เราจะใช้โลโก้เราหรือว่าโปรไฟล์เราหรือว่าโลโก้โรงเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาเราเอาขึ้น Google Drive ให้ทำแบบนี้เลยนะครับ รับลิงก์เสร็จนะครับ กลับมาที่สคริปต์นะครับบรรทัดที่ 18 นะครับ imgsrc นะครับ เราก็นะครับเอาตัวนี้มาวางแทนก็แล้วกันนะครับ ลบออกครับ ให้เหลือแค่double quote แบบนี้ครับ Ctrl V ลงไปนะครับ แล้วก็ลบ slash view ออกไปเลยนะครับ sharing เนี่ยนะครับ ให้เหลือแค่ id นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ slash ลบออก d ลบออก slash ลบออกนะครับไฟล์ลบออกแบบนี้ครับ เหลือแค่ .com slash นะครับแล้วก็พิมพ์ uc นะครับ question mark id เท่ากับนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า direct link หรือลิงก์ตรงนะครับ ที่จะโชว์รูปภาพนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มบันทึกครับ พอกดปุ่มบันทึกเสร็จนะครับ ก็ลอง refresh ดูครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปของเราเรียบร้อยแบบนี้ครับ ทีนี้นะครับลองย่อนะครับลองย่อหน้าต่างดูนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองคลิกที่นะครับเมนูนะครับเบคอนตรงนี้นะครับ3ขีดนะครับมันก็จะมีเมนูสไลด์ออกมาแบบนี้นะครับ Dashboard Statistic นะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นเมนู sidebar นะครับ ขยายนะครับ สามารถที่จะเลื่อนดูข้อมูลนะครับ เราก็ค่อยเข้าไปแก้ไขเมนูเป็นของเรานะครับ แล้วก็เนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆ เป็นของเรานะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาเว็บไซต์ของเราได้เร็วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทีละ บรรทัดหรือทีละโค้ดนะครับ เราไปเอาโค้ดที่เขาแชร์มานะครับ แล้วก็เอามาพัฒนาต่อนะครับ ก็จะทำให้เรามีเว็บแอปสวยๆนะครับ ใช้งานได้ทันทีนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ ในการพัฒนาเว็บแอปอย่างไรให้สวยและเร็วนะครับ เมื่อเราทำเสร็จเวลาจะไปใช้งานจริงอย่าลืมนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือต้องมาที่เมนูที่ 2 นะครับ จัดการทำให้ใช้งานได้นะครับ เวลาเราแก้ไขโค้ดเสร็จ หรือว่าอัปเดตโค้ดนะครับ มาที่ดินสอตรงนี้ แล้วก็คลิกตรงสามเหลี่ยมนะครับ และให้เลือกเป็นเวอร์ชันใหม่ครับ จากนั้นคลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ วิธีนี้เป็นการอัปเดตโค้ดล่าสุดนะครับ กรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรก็ตามนะครับ ส่วนลิงก์จะเป็นลิงก์เดิมตลอดคือลิงก์นี้นะครับ URL ตัวนี้เว็บแอปเนี่ยก็คัดลอกนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ใครก็ตามที่ได้ลิงก์นี้เปิดมาก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเว็บแอปสวยงามนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ